พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ครั้งที่ 4/2564 มีวาระแต่งตั้งข้าราชการตำรวจวาระเดือนเมษายน 3 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษตำรวจยศพลตำรวจเอกเทียบเท่ารองผบ.ตร. 7 ตำแหน่ง ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษตำรวจยศพลตำรวจโทเทียบเท่าผู้บัญชาการ 16 ตำแหน่ง ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิตำรวจยศพลตำรวจตรีเทียบเท่าผู้บังคับการ 30 ตำแหน่ง และตำแหน่งอื่นๆอีกรวม 75 ตำแหน่ง ซึ่งเป็นการแต่งตั้งผู้ที่ครบวาระเกษียณราชการเพื่อปูนบำเหน็จเลื่อนสูงขึ้นก่อนเกษียณราชการและตำแหน่งที่ปรึกษาสบ9เทียบเท่าผู้ช่วยผบ.ตร.ทำหน้าที่ขับเคลื่อนด้านยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นตำแหน่งเฉพาะตัวที่ได้ขออนุมัติกตร.เปิดไว้โดยมีการแต่งตั้งพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่โอนกลับมาเป็นข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาสบ9เทียบเท่าผู้ช่วยผบ.ตร.ด้วยค่ะ